ก็สวัสดีทุกคนนะยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Dark นะและนี่คือโปรเดินเกมรายการที่พามาดูการเดินเกมของ proplayer ตอนแข่งจริงนะและนี่คือชิงแชมป์โลกของปี 2019 นะเป็นแมตช์ระหว่างทีมไทยกับอินโดนีเซียเจอกันนะแล้วก็คนที่เราจะพามาดูในวันนี้นั่นคือเฟิร์สวันอีกเช่นเคยนะทุกคนนะป่าอันดับหนึ่งของไทยเลยก็ว่าได้นะสำหรับเฟิร์สวันในตอนนี้นะก็สำหรับฮีโร่ที่พามาดูนี้นั่นคือดาซี่นะเนื่องจากมันมีประเด็นนะฟาร์ม2ตัว2กองเวล3นะทุกคนนะก็เลยอยากจะเอามาให้ดูนะว่ามันเล่นอะไรยังไงนะในมุมมองของนักแข่งนะทุกคนนะก็มารับชมกันเลยนะแล้วก็ตอนนี้รู้สึกว่าใน rank ของไทยที่เพิ่ง re-rank มาของซีซั่น 15 ดาซี่ก็อยู่ดีก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะที่ได้รับการ pick เยอะที่สุดนะน่าจะเป็นเพราะประเด็นดราม่าไอ้2กอง3เวลนะทุกคนนะหลายๆคนก็เลยอยากจะเอาไปลองลงเล่นดูว่ามันสามารถทำได้จริงหรือเปล่านะเพราะฉะนั้นนะใครที่อยากจะหัดดาซี่ก็สามารถดูคลิปนี้ได้นะเพราะว่าเป็นการเดินเกมของป่าอันดับหนึ่งของไทยเลยก็ว่าได้นะอย่างเฟิร์สวันนะทุกคน ก็สำหรับในเกมนี้เป็นชิงแชมป์โลกนะของปลายปี 2019 ที่เพิ่งแข่งกันไปเมื่อประมาณ 5-6 เดือนที่แล้วนะก็เป็นคลิปใหม่ๆนะทุกคนนะไม่ถือว่าเป็นคลิปเก่านะ โอเคจังหวะนี้ก็มีการเช็คพุ่มเช็คอะไรให้กันนะ แล้วก็รู้สึกว่าจะมีการสลับเลนกันหรือเปล่านะ ก็คือ Default N รับบทเป็นเวเลสเลนข้างนะ แล้วก็เป็น Summer นะ เป็น off lane เป็นลิปโป้นะทุกคนนะ แล้วก็เมื่อกี้เห็น Default N อยู่บนนะ แต่ตอนนี้สลับกลับไปเลนล่างเป็นที่เรียบร้อยนะ แล้วก็นูนูเล่นเป็นเอลสูในเกมนี้เนื่องจากมีดาซี่คือดาซี่อ่ะมันเป็นป่าเวทใช่ป่ะทุกคนนะ เพราะฉะนั้นเลนกลางเราก็สามารถที่จะเล่นเป็นพวกอา carry หรือว่า fighter เลนกลางได้นะ ก็สำหรับดาซี่เป็นตัวที่กูเคยชอบมากๆนะสมัยแบบโกงๆเลยแต่ก่อนนะแต่คือช่วงหลังมานี่รู้สึกว่าจะโดน nerf เยอะซะเหลือเกินนะก็เลยแบบไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่นะทุกคนนะเพราะฉะนั้นอาจจะแบบอธิบายได้ไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่เนาะแต่ก็พอรู้แหละว่าพวก skill อะไรอะไรของมันเป็นยังไงนะทุกคนนะใน patch ก่อนๆนะ ก็จังหวะนี้ อันนี้น่าจะเป็นรอบ quarter final นะของ 8 ทีมของ AIC นะไม่ใช่รอบ group stage แล้ว อันนี้คือเป็นรอบแบบ quarter final ที่แบบแพ้แล้วกลับบ้านทันทีอะไรประมาณนี้นะ โอเคจังหวะนี้ขึ้นมาเจอเซฟิตยังไงเอ่ย วาง ultimate ไปไม่โดนนะเซฟิตน่าจะกระโดดออกนะทุกคนนะไม่งั้นก็ skill หนึ่งออกไปนะเมื่อกี้นะก็เสีย ultimate ไปนะแต่ก็แบบไม่เสียหายเท่าไหร่นะทุกคนนะเพราะว่า ดาซี่ก็เป็นตัว late game อยู่แล้วนะต้นเกมเราก็แบบเลือกที่จะไม่บวกอยู่โอ้โหจังหวะนี้ป้าดีฟอลเอ็นเกี่ยว3ทุกคนเมื่อกี้เย็ดเจ้โอ้กูอยากได้มากเลยใครอยากเห็น Default in v e l e s นะคอมเมนต์มาว่า DNA ซูเปอร์ดาร์กก็อดดาร์กนะคอมเมนต์ว่าก็อดดาร์กนะเดี๋ยวเอา Default in v e l e s มาให้ดูนะกูสัญญากูจะเอามาให้ดูแน่นอนนะทุกคนนะโอเคจังหวะนี้ก็ไปยิง skill ใส่ creep ไปนะ แล้วก็เดินกลับมาตรงนี้ยังไงวางคิ้วใส่บูไป แล้วก็ฉีดไปหนึ่งทีกูจะพากทำที่อะไรวะเนี่ยโอเค Default N ก็กดดู buff ฟ้าของฝั่งนู้นนะว่าแบบมีอยู่หรือเปล่านะเพราะแต่ก่อนมันกดดูได้นะว่าแบบbuff ฟ้ามันเหลือกี่วินาทีอะไรยังไงจะเกิดนะทุกคนนะ แล้วก็พากันไปโซนเพื่อที่จะไป กดดันนะฝั่งตรงข้ามนะ แต่ก็ไม่น่าจะไป invade หรอกโอ้โหแต่ไอไม่ใช่ Default N อิสลินดิวดูมึงดูดิอิสลินดิวเข้าไปโคตรลึกอะทุกคนนะเพราะว่าเป็น roam ที่เด็ดเดี่ยวมากนะสำหรับอิสลินดิวนะ ก็สำหรับใครที่อยากเห็นการเดินเกมของอิสลินดิวนะก็พิมพ์ขอมาได้นะ คือถ้ากูเห็นของใครเยอะสุดกูก็จะเอาคนนั้นมาให้ดูนะนุนุนุอะไรอย่างนี้นะ <coughs> ถามว่ามีไหมมีนะ แต่คือยังเอามาให้ดูไม่ได้เพราะช่วงนี้ก็อย่างที่บอกเลยว่าแข่งในหน้าโอเวอร์โลนะถ้าแต่ของไทยมาให้ดูเดี๋ยวแม่งแบบต่างชาติมาเห็นมันก็จะรู้ไต่แผนไทยนะ เพราะฉะนั้นจึงนิยมเป็นต่างชาติซะส่วนใหญ่นะช่วงนี้นะ แล้วก็อีกทีมหนึ่งที่หลายคนขอมาเยอะที่สุดนั่นก็คือบาซ่าเกมมิ่งอันนี้คือรู้สึกว่าจะไม่มี player view หรือเปล่าของบาซ่านะเพราะฉะนั้นอาจจะไม่ได้เอามาให้ดูนะในบาซ่าชุดนี้นะทุกคนนะ โอเคจังหวะนี้วาง skill ไป2ลูกอย่างแรงเลยนะก็คือเซฟิตน่าจะพยายามเข้ามา invade อะไรเซฟิตยืนเลนนะคือจริงเซฟิตว่ามันไม่ค่อยเหมาะกับยืนเลนเท่าไหร่นะเพราะว่ามันเป็นตัวที่แบบต้องใช้ item ด้วยนะทุกคนนะก็คือถ้าไม่มี item กูรู้สึกว่ามันกากมากเลยสำหรับเซฟิตนะ คือแบบมันต้องแบบมีพวกดาบฟาร์มหรือไม่ก็แบบขวานฟาร์มอะไรประมาณนี้นะเพื่อเพิ่มความถึกหรือจังหวะนี้จับโดนใครหรือเปล่า แต่เฟิร์สวันเลื่อนหน้าจอไปเมื่อกี้เขาน่าจะ mark โดนน่าจะเป็นทีมนะก็เลยแบบทำอะไรไม่ค่อยได้นะแล้วก็ทีมไทยเราโดน first blood ไปด้วยสำหรับนูนูนะเมื่อกี้ โอเคจังหวะนี้ก็มา tag creep เลนกลางนะ เพราะว่าเป็นเอ้า อยู่ <laughs> ดีเซฟิตเข้ามาทำไมฮานอยู่ดีฮานก็เข้ามาตอดๆนะทุกคนนะเอาสงสัยอยากหน้าจังหวะนี้ยังไงจะมา invade blue buff ของทีมไทยหรือเปล่าอินโดนีเซีย ยังไงโอ้จังหวะนี้ฮานเข้ามาลึกมากโอ้โห execute ใส่อิสลินดิวไม่ตายคือเป็นที่อะไรวะอยู่ดีหิวแทงเฉยเลยคือมึงเข้าใจป่าวว่าแบบถึงเลือดจะน้อยแค่ไหนก็ไม่ควรเข้ามาเอานะเว้ยเพราะว่า roam มันอยู่ในป้อมนะทุกคนนะคือมัน trade มันก็ไม่คุ้มอ่ะถึงแบบจะฆ่าอิสลินดิวได้แล้วตัวเองตายก็ไม่คุ้มอยู่ดีนะเมื่อกี้นะตัวเองเป็น offlane นะแต่แบบแลกกับ roam อะไรอย่างงี้นะมันก็ไม่คุ้มนะ เอายังไงเอ่ยยังไงเอ่ยจะรีไหมเนี่ยปึ้มจะรีแต่ก็ไม่ทันนะทุกคนนะจังหวะนี้เฟิร์สวันก็เข้ามาวางคิ้วไปหนึ่งลูกตุ้มนะโคตรแรงเลยนะคือแต่ก่อนดาซี่มันโกงมากเลยนะทุกคนนะคือ ใน rank แต่ก่อนนี่แบนกันแทบจะทุกเกมนะอันนี้คือเท่าที่กูเล่นนะแต่ก่อนนะแต่เดี๋ยวนี้แม่งแบบเรียกได้ว่าหลุด meta ไปเลยก็ว่าได้นะใน rank นะแต่คือรู้สึกว่า season 15เห็นสตรีมเมอร์หลายๆคนนะกลับมาเล่นนะพวกแบบ อดีตนักแข่งหลายๆคนนะเขากลับมาเล่นกันนะใครอยากลองเล่นก็สามารถดูเทคนิคแล้วก็ไปลองเล่นได้นะ เอาคือฮานอะไรอะฮานหิว roam เอาไอ้เหี้ยคือแบบคือ กูพูดตามตรงนะทุกคนนะถึง roam จะเลือดน้อยก็แบบไม่ควรไปเอามันนะทุกคนนะเพราะว่าแบบคือมึงเข้าใจป่ะว่า roam อ่ะไอ้เหี้ยนะคือแบบเป็นอะไรอ่ะฮานอยู่ดีหิว roam เฉยเลยเข้ามากระโดดใส่อิสลินดิวนะคือถ้าเขากระโดดออกเมื่อกี้เขารอดนะเว้ยแต่คือแบบกูก็ไม่เข้าใจหรอกนะความคิดของแบบอีโวตอันนี้น่าเป็นทีมอีโวตอินโดนีเซียนะที่เจอกันอยู่ในตอนนี้นะ โอเควันนี้ทีมไทยน่าจะได้เปรียบอยู่ทุกคนนะแต่เฟิร์สวันนี่ assist 3ตัวเลยนะ kill multiplication 100% ก็จริงนะทุกคนจะได้ assist มา3ตัวเลยว่ะเย็นแม่ถ้ากูเป็นเฟิร์สวันนี้ก็หัวร้อนหน่อยๆนะทุกคนนะเพราะว่าแบบเหมือนกับว่าแบบป่าต้องได้ kill อะแต่แบบไม่อยู่ดีได้ assist 3เฉยเลยนะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะทุกคนนะถ้าแบบตัว damage อย่างนูนุหรือว่าดิฟ็อกเอ็นได้อะไรเงี้ยมันก็ไม่เสียหายเท่าไหร่แต่ถ้าเป็นอิสลินดิวได้ kill นี่มันก็จะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะเพราะว่ามันจะเป็น สิ่งที่บอกว่าป่าจะแบบไม่ค่อยเกิดนะทุกคนนะถ้าแบบ roam ได้ kill เยอะแล้วแบบป่าได้ assist เยอะแบบนี้โอเคข้างล่างเป็นนูนูปะทะกับฮานฮานโอ้โหเจอ carry ไม่กล้าเข้านะฮานเจอ carry เดินหนีแต่ถ้าเจอ roam นี่โดดใส่อย่างเดียวฮานบอก คือกูก็ไม่เข้าใจด้วยว่าทำไมถึงโดดใส่อิสลินดิว ทั้งที่เลือดก็เหลือประมาณแบบ30-40% อย่างเงี้ยโดดเข้าถึงได้อิสลินดิวตัวเองก็ต้องตายก็ไม่คุ้มอยู่ดีเพราะฉะนั้นถ้าเป็นกูกูว่าไม่ต้องเข้าดีที่สุดนะทุกคนนะ คือเก็บ skill ไว้แบบใส่ป่าหรือว่าใส่ carry ยังจะดีกว่านะ โอเคด้านบนซัมเมอร์โดน gank จะรอดหรือเปล่าแต่มี Conqueror อยู่นะยังไม่กดนะซัมเมอร์นะแต่แลกน่าจะแลกป้อมกันนั่นแหละนะทุกคนนะก็คือยอมเสียป้อมบนแล้วก็ได้ป้อมล่างขึ้นไปนะแล้วก็โอ้จังหวะนั้นเอา Dark Slayer เลยเหรอยังไงทีมไทยยังอยู่อยู่นะจังหวะนี้ยังไงอาฉีดฮานเอาฮานกระโดดไปหนึ่งทีรู้สึกว่าเขาจะกระโดดใส่ roam หรือเปล่าเมื่อกี้เนี่ยเอาวางโดนใครหรือเปล่าไม่โดนใครนะ เอาแต่ฉีดฮานไปได้นะฮานหิว roam นะทุกคนนะฉายานะ คือดีฟอกเอ็นแม่งเล่นเถื่อนมากอะทุกคนเวเลสในเกมนี้นะเวเลสเลนมึงดูดิโอ้โหเลือดแม่งเด้งเอาเด้งเอานะเพราะแต่ก่อนคือมันโกงนะเวเลสดาซี่อะไรพวกเนี้ยนะคือโคตรโกงเลยนะแต่ก่อนที่แบบเวเลสแบบดูดเลือดแรงๆอะแต่อันนี้รู้สึกว่า passive มันจะดูดเลือดไม่ค่อยแรงแล้วก็จังหวะนี้มาเอา Dark Slayer นะก็น่าจะเอาได้ง่ายๆแหละเพราะว่าอิสราเอลก็เป็นโซนที่อยู่บ้านเนี่ย คือเวลาตี Dark Slayer เนี่ยพยายามโซนแบบนี้นะเอาจังหวะนี้ยังไงเอ่ยเทนมายังไงเอาวาง ulti ได้เทนไปไม่น่าจะมีล้างเอามีอยู่นะทุกคนนะ เขาก็น่าจะออกล้างอะไรนะคงไม่แบบใครมีคงไม่มีใครโง่ไปออกเปิดป่าหรอกนะเพราะว่าเจอดาซี่นะ จอดที่สกอร์เฟอร์อยู่ที่103นะ kill multiplication 100% นะ โอเคจังหวะนี้ด้านล่าง4ตัวเลยนะสำหรับฝั่งนู้นเทนน่าจะเพิ่งกลับบ้านนั่นแหละโดนเฟิร์สวันเมื่อกี้ไปประมาณครึ่งหลอดนะ เฮ้ยง่วงนอนไปทุกคนหลายคนบอกว่าทำไมเวลาทำคลิปชอบหาวคือถ้าไม่ใช่ก่อนจะนอนก็ตอนตื่นนะที่กูทำคลิปนะ คือไม่ใช่เหี้ยอะไรหรอกกูแม่งง่วงตลอดเวลากูพูดเลยกูเป็นคนที่แบบชอบนอนมาก ไม่รู้เป็นที่อะไรเหมือนกันนะทุกคนโอเคฝั่งนู้นหายหมด map น่าจะพยายามพากัน defend แบบด้านในป้อมนั่นแหละนะ แล้วก็เฟิร์สวันจังหวะนี้จะปล่อย Dark Monster lane ไหนเอ่ยจะหมดแล้วนะน่าจะปล่อยตรงนี้เลย น่าจะได้ เป็น มาจ้านะแล้วก็พยายามตีป้อมกลางจังหวะนี้ฮานโดนอีกแล้วฮานนี่ตัวฮานแล้วทุกคนนะคือกูรู้สึกว่าในเกมนี้ฮานมีบทบาทเยอะมากนะในการแจกหรือว่าในการ เข้ามาล้วงอลิสนะ <laughs> น่าจะไม่ต่ำกว่า 5-6 ตัวนะสกอร์ตายของฮานในเกมนี้กูคิดว่านะ ฉีดโคตรแรงนะ คือถ้าจำไม่ผิด patch นี้อโพคาลิปมันทับซ้อนกับไอ้นี่ยังวะน่าจะยังไม่ทับซ้อนหรือเปล่าใน patch นี้นะทุกคนคือมันยังแรงอยู่อะพูดง่ายๆดูจังหวะนี้วางคิ้วใส่โคตรแรงอะไถออกมาแบบนี้กูว่าไม่น่ารอดคือทำไมยังไงยังไงยังไงเฟิร์สบันบอกหนูเป็นคนเจ็บโอ้โหอย่างหนูเป็นคนเจ็บไปนะเมื่อกี้นะอย่างแม่นนะคือแบบ เคนแม่งโคตรถึกอะเมื่อกี้เนี่ย คือแบบนี้มันไม่ใช่การก๊อปคลิปด้วยหลายๆคนบอกไอ้เหี้ยก๊อปคลิปคือถ้ากูไม่เอามาให้ดูพวกมึงก็ไม่ได้ดูนะเว้ยแบบนี้นะเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่การก๊อปคลิปนะมันเป็นการวิเคราะห์นะการเดินเกมในมุมมอง player view นะทุกคนนะซึ่งไม่ได้หาดูกันง่ายๆนะกูบอกเลยว่ากูมีหมดนะแต่คือจะพยายามทยอยลงให้ดูเท่านั้นนะเอาจังหวะนี้ฮานเอาอีกแล้วนะเข้ามาล้วงใครแล้วนะเข้ามาล้วงลิปโป้โอ้โหในที่สุดนะ mission ก็ complete นะสำหรับฮานนะในการเข้ามาล้วงนะในที่สุดก็ได้ค่านะตอนนี้สกอร์เพื่ออยู่ที่304นะ สกอร์รวมอยู่ที่9-2 9-2นะทุกคนนะเมื่อกี้ฮาน mission complete นะเข้ามาล้วงได้ลิปโป้ไป1ตัวนะหลังจากที่พยายามมาทั้งเกมนะในเกมนี้ของฮาน เฮ้ยก็ยังวันนี้ได้จะพากันถอยมาก่อนแหละเพราะว่าได้3ป้อมแล้วนะก็คือได้บาเล็ก3ทาง ได้ super creep มาเลนกลางแล้วน่าจะรอ <coughs> เก็บ buff Dark Slayer แล้วก็รอขึ้นบ้านอีกทีหนึ่งนั่นแหละนะทุกคน จังหวะนี้มาเอานกเปิด vision ก่อนนะก็คือก็สำคัญเหมือนกันว่าเวลาแบบบางทีเราแบบจะตี Dark Slayer เราก็ควรจะตีนกก่อนก็ได้นะเพราะว่าจะได้แบบเปิดป่าไปไงว่าแบบมีใครอะไรอยู่ในป่าหรือเปล่านะ เป็นอีกหนึ่งเทคนิคนึงเลยนะที่ควรใช้ใน rank นะอ้าวแล้วตรงนั้นยังไงเอ่ยอลิสมายืนอยู่แบบนี้คอนโซลไม่มีเอาฝั่งนู้นจะเข้ามาหรือเปล่ายังไงแต่คงไม่กล้าเข้ามาหรอกเพราะตอนนี้คือของตามเยอะมากนะคือถ้าเข้ามานี่ก็โดน fight ยังไงก็แพ้นะจังหวะนี้มาจ้ากด ulti ไปแบบนี้แล้วเฟิร์สวันฉีดไปหนึ่งทีนะเฟิร์สวันยังมี ulti อยู่นะแล้วก็ไปดักอย่างนั้นยังไงวางไปไม่โดนใครคือ patch แต่ก่อนอะถึงว่าเอ้าฮานเข้ามากระโดดเพื่ออีกหนึ่งดอกว่า mission fail แน่ๆฮานในเกมนี้ยังไงก็ mission fail นะโอ้โหนูนู Onslaught แล้วโอ้โหนูนูแม่งเข้มจัดเลยว่ะนะเอลสูนูนูโคตรเข้มเลยทุกคนนะ โคตรพ่อโคตรแม่เข้มอะ ไม่ฉีดไปเอานูนู double kill นะเฟิร์สวันบอกกูได้อะไรเนี่ยเฟิร์สวันยังไงเอ่ยเฟิร์สวันบอกว่าจะเอาคาป้อมหรือเปล่าจังหวะนี้เราก็จบเกมไปนะทุกคนนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วบ๊ายบาย